สวัสดีค่ะ FC ยายตุ้มทุกๆ คนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลิน และ FC เป็ดน้อยคำหล้า เพชรลำเพลินทุกๆ คนค่ะ มาตามสัญญานะคะ ยายตุ้มทำคลิปตอนบ่ายๆ ตอนนั้นประมาณบ่าย 3 กว่าๆ ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็สัญญาว่าตอนเย็นๆ จะทำคลิปมาพบกับ FC อีกนะคะ ก็มาตามสัญญานะคะ บ่มาบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ไม่มาไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะ 16.14 น. นะคะ 4 โมงแลง 14 นาที เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทุกๆ คน FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC เป็ดน้อยก็คงจะทราบกันแล้วนะคะ ล้านแตกแล้วนะคะพี่น้อง ล้านวิวนะคะ หอบฝันข้ามโขง ล้านวิวแตกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับแม่ Prภิรดี ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด และเป็ดน้อยคำหล้า และศิลปินในวงหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆ คนนะคะ ทุกๆ คนก็คงจะมีความยินดีปรีดาแล้วในวันนี้นะคะ ล้านแตกจริงๆ นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และในวันนี้นะคะ ในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินมีกิจกรรมดีๆ หลายอย่างค่ะพี่น้อง FC ทุกๆ คนก็คือสิได้เบิ่งแล้วล่ะเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ และยายตุ้มขึ้นหัวข้อในคลิปนี้ว่า เป็ดน้อยเฮ็ดหยังอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปดูว่าเป็ดน้อยเฮ็ดหยังตามหัวข้อที่ยายตุ้มขึ้น มาดูอะไรนี่พี่น้อง มาดูอะไร มาดูอะไร นี่พี่น้อง ยอดวิววันนี้ไหลมากนะคะ ยอดวิววันนี้ปังปังปังค่ะพี่น้อง 1,023,872 74 76 วันนี้ยอดวิวไหลดีมากนะคะพี่น้อง ขึ้นดีมากเลย ล้านวิวแล้วก็ยังไหลขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ ขอแสดงความยินดีกับหอบฝันข้ามโขงนะพี่น้องเนาะ ดันต่อนะคะพี่น้อง ดันต่อนะคะ 2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไปพุ้นแหละนะคะ แล้วก็อย่าลืมบ่ปะจักเทื่อนะคะพี่น้อง ใกล้ 300,000 วิวแล้วนะคะ และเร็วๆ นี้นะคะ พระเอกเต้ อัตชัยก็จะมีซิงเกิล กราบพ่อแลลูกแพรรักเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมดันซ้อยกันนะคะ FC พลังบวกเพชรลำเพลินทุกคนนะคะ เอาบัดนี้มาเข้าหัวข้อว่า เป็ดน้อยคำหล้าเจ้าเฮ็ดหยังอีกแล้วนะคะ มาเบิ่งพี่น้อง เป็ดน้อยเราเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้นี่
บ่เป็นหยัง แบ่งปัน
นี่เป็ดน้อยทำสิ่งนี้
โอ้ให้พี่ๆหางเครื่องพร้อมป้าคือสวยแท้หมุนด้วยหมุนด้วย
พี่น้อง FC ส่งเสื้อผ้ามาให้
มันลาย
เป็ดน้อยคำหล้า
เสื้ออย่างสกตอต
แล้วคำหล้าก็แบ่งให้พวกพี่ๆแดนเซอร์ต่อนะคะพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นส่งมาหลายอยู่เนาะ
นี่คือคำตอบที่ยายตุ้มขึ้นหัวข้อในวันนี้นะคะว่า
ก็เลยแบ่งปัน
เป็ดน้อยคำหล้าเจ้าเฮ็ดหยังอี
พี่ทีมแดนเซอร์นะคะ
ก
ไปใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะอย่าว่ากันเด้อนี่แบ่งให้นะคะ
เป็นเสื้อ
คนละชุดนะคะ ได้กี่ชุดคิวซี่ได้กี่ชุด
นี่ไง
เออนี่ไง
ลองใส่ลองใส่ดู
อันนี้เสื้อคลุมตัวนี้
ใส่คลุมตัวนี้ใส่แล้วก็มัด
เสื้อกั๊ก
เป็นเสื้อกั๊กลองใส่
ตั๊กแตนเกิดใหม่
เคยใส่นะไอ้ชุด
อันนี้ก็สวยนี่
ใส่ใส่
อันนั้นก็สวยนะ
ใส่มันกับตุกปุกนี่
เออ
นั่นๆมาอีกคนนึงแล้วน่ะ
เนาะพี่น้องเนาะนางก็มีความน่ารักเนาะเป็ดน้อยคำหล้าเนี่ยนางมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ
มาเลือกชุดเบิ้งด้วยใส่ได้ปะ
เลยนี่ต้องใส่แบบนี้
เออสวย
เห็นที่ไม่ให้ก็ได้นะพี่น้องชุดที่ FC ส่งมาให้น่ะ แต่นางก็แบ่งปันเนาะเออ อันนี้ก็คือคุณลักษณะที่ดีของเป็ดน้อยคำหล้า
สวยมากบ่น่ะ
ก็สวยอยู่นะ
ทำยังทำว่ายัง
คิวเลยคิวเลยเตะเก่ง
ดอกยางเลยได้ไหม
ดอกยางคนเลย
เดี๋ยวไว้ผมยาวก่อนอีกสักนิดนึง
พอน้องกับของใจแล้วก็ยังเข้ามายกเล็กแดงเล็ก
สวยมันทำได้
แต่นายเขาเป็นแบบนี้เราก็บอกไปโยกก็บอกพ่อไม่ยกไม่ได้
นี่ไม่ทำแล้ว
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไงตอนนั้นก็ช่วยๆมันยังว่างไง
เริ่มจะสวยไปแล้วเริ่มจะ
คนใดประสงค์บ่ค่ะหนูว่าหนูอยากเปลี่ยนทรงผมให้พี่เขาหนูอีกต้นผม
ที่เปลี่ยนเป็นยัง
เปลี่ยนลุค
ก็คือเอาสีคือไอพอนบอก
ปรับสีใหม่
สีไอพอนที่เราไว้นะ
นี่น้องอยากเปลี่ยนทรงผมให้พี่คิวซี่นะคะ
ปรับสีผมเลย
สีช็อกโกแลตก็สวย
ยืดดีกว่ากับช่างภูมิใจ
มันติดแตกปลายเพราะผมอันนี้มาแล้ว
น้องอยากเปลี่ยนทรงผมให้พี่คิวซี่นะคะ ตอนนี้พี่คิวซี่มาแรงนะคะ
ก็เปลี่ยนสีผม
ในแดนเซอร์ด้วยกันเนาะคิวซี่มาแรงนะคะ ช่วงนี้
สีจะมันก็สว่าง
บ่เอาสีนี้สีได้มันดำ
อันนี้ย้อมมาตั้งนานแล้วสีเนี่ยตั้งแต่อยู่
เติมโคน
สีมัน
เมื่อก่อนติดเที่ยว
หนูยังว่าเอาพี่ใส่แต่จะไหนซื้อเสื้อข้างนอกแบบ
เอากระถอดออกก่อนมันเป็นสุกไปสุดเดียว
ติดเยอะ
พี่อ่ำกับเทนเนี่ยแต่ความเป็นหัวหน้าแดนเซอร์นะ
นี่ให้พี่ๆเขาแล้วเหลือกี่ตัวเนาะเป็ดน้อยเนา
ปรับบุคลิกการแต่งตัว
อันนี้ใส่ทับได้ไหม
ะ
ได้ก็ใส่เลย
เนี่ยให้พี่เขาอีกเนี่ยคิวซี่นี่ได้หลายตัวเลยนะคะพี่น้อง
อันที่โบให้เมื่อวานใส่ต้อง2 วันเลยนะ
ฮะ
อันนี้จะให้เมื่อวานอ่ะนั่งใส่ 2 วันเลยนะ
เหรอ
เฮ้ยมันสวยแปลกดี
200 เหรอ
ใส่ไปว่าเซเว่นคุณ
เฮ้ยฉันเข้าได้หมดฉันไม่กลัวฉันไม่อายจะอายทำไม
เออนี่อันนี้สวย อันนี้สวยตัวนี้สวย
ถูกต้อง
สวย
ตัวนี้สวย
เขียว
อันนี้แบ่งปันนะคะ จากพี่น้องเยาวาน้องเด้อนะคะ นี่เสื้อผ้ามาเพราะหลายสุดอยู่นะคะกับ แจกจ่ายแบ่งกันใส่นะคะ แบ่งให้พี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ๆแดนเซอร์เพิ่น บ่มีสุดใส่นะคะ
หนูเตี้ยหนูใส่ตัวนี้มันลงพื้นพื้นแห้งตันกว่าเก่า
นะคะ นี่แบ่งปันให้ทีมแดนเซอร์นะคะ ให้ได้ใส่กันในชุดงามๆได้ใส่นะคะ ขอบคุณสนับสนุน ผู้ใดส่งมาก็ มีผู้จักซื้อมั้ย
ครั้งอ่ะ
มาส่งมา
ไปเปรียบใหม่
อยู่นี่หรือเปล่า
ไม่คุ้ม
โอ้จากมุสลาค่ะโอ้ขอบคุณนะคะ
เปลี่ยนที่อยู่ไว้
ขอบคุณพี่ กัญจนัทนะคะ ขอบคุณพี่กัญจนัทเด้อนะคะนี่ส่งมาให้นี่ค่ะขออนุญาต
เป็ดหน่อย
ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะคำตอบนะคะ พี่น้อง FC เป็ดน้อยคำหล้าทุกๆคนเนาะ ค่ะ จากคุณกาญจนัทคุณกาญจนรัตน์บอกนะคะ ที่เราดูในคลิปนะคะ จากสารคามส่งเสื้อผ้ามาให้เป็ดน้อยนะคะ เป็ดน้อยก็แบ่งปันให้พี่ๆแดนเซอร์ อันนี้คือคุณความดีของเป็ดน้อยนะคะ เอารักษาคุณความดีนี้ไว้ ตลอดไปนะคำหล้าให้เจ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปเด้อความน่าฮักของเจ้านะคะ และสิ่งที่จะต้องรักษาไว้นะคะก็คือหมั่นฝึกหมั่นซ้อมร้องรำฟ้อน ให้ เก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆเด้อคำหล้าเด้ออันนี้ล่ะคุณความดีที่จะยั่งยืนและก็จะทำให้เจ้ายืนอยู่ได้บน ถนนสายศิลปินนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพบกับ FC ทุกๆท่านทุกๆคนในตอนเย็น แค่นี้นะคะพี่น้องคลิปนี้นะคะ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะมีความประทับใจอะไรมาฝากติดตามนะคะ ก่อนจะลงคลิปนะคะ ก่อนจะจากกันก็ขออวยพรนะคะ ให้ FC พี่น้องทุกๆคน FC ยายตุ้มทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อโรคยาปรมาลาภานะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ขอให้ FC ยายตุ้มทุกคนสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน คิดดีพูดดีทำดีนะคะ พี่น้องนะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมาเหมือนทุกๆคลิปที่ก่อนจะจากกันนะคะยายตุ้มก็จะอวยพรให้ FC ทุกๆคนนะคะ จากลา สำหรับคลิปนี้นะคะ ด้วย ยอดวิวสวยๆของหอบฝันข้ามโขงค่ะพี่น้อง
เสีย งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเกิน บนเพชรลำเพลินแฟนเอิญคำลา